จากปู่เขาที่ได้รับฉายาแม่ทัพไร้พ่ายแห่งจักรพรรดิองค์เก่าทำให้ Yueshan เป็นยอดฝีมือที่พร้อมอุทิศตนให้กับกองทัพและราชวงศ์โอ้ดูแปลงร่างปึ๊บตีธรรมดาตีธรรมดากดตัว F จิ้มกดคลิกขวา ซาบาทหนึ่งดอกนะครับผมถึงกับดับดิ้นไป แปลง แปลงสิผมรออยู่เออ นี่ เรียกดาบออกมาและกด skill F นี้เหมือนเป็น skill คำรามนะแต่ถ้าว่าอาคอสได้ทำการกบฏในสงครามระหว่างอันเลสที่คาวสเปโร่และโจมตี Yueshan จนบาดเจ็บภายหลัง Yueshan ถูกส่งให้ไปปราบกบฏแต่กลับถูกออกไล่ล่าโดยชนโยเวยเพื่อนรักในวัยเด็ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับที่เรานักรัดไรและวันนี้คุณอยู่ในเกม Naraka Bladepoint วันนี้นะครับเรามากับเกม multiplayer บน พี ซี นะครับซึ่งมียอดขายทะลุหกล้านชุดนะครับผมในเวลาเพียงแค่สามเดือนผมบอกเลยว่าติดอันดับเกมขายดีที่สุดของ Steam กันเลยอย่างนั้นเลยครับผมและยังถูกเสนอชื่อให้ชิงรางวัล Best Multiplayer Action Game of สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Golden Joystick Award นะครับโอ้โหและที่สำคัญตอนนี้นี่ครับ Naraka ก็ลดราคาด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วก็ไม่อยากจะฟังต่อแล้วครับขออนุญาตเลยแล้วกันไม่รู้พี่พูดเรื่องอะไรแต่ผมขออนุญาตไปซื้อเกมที่ Steam ก่อนอย่าพึ่งนะครับเพราะวันนี้ผมจะมาอัปเดตตัวละครตัวใหม่ที่คุณจะไม่เห็นที่ไหนคุณจะได้ดูที่นี่ก่อนใครนะครับผมสำหรับ Yueshan spoil กันไว้เลยนะครับเลือดสองขีดเนี่ยกด skill ทีเดียวก็มิดหลอดแล้วนะครับผมเคยเห็นทหารดินเผาตัวเป็นๆมาแปลงร่างให้ดูไหมในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวทั้งประวัติของเขาความเป็นมาว่าทำไมเขาถึงแก่งแข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ใช่แก่งแข็งแต่เป็นการแข็งแกร่งนะครับผมและมี skill อ่า general skill ปกติสามท่าเป็นยังไงแปลงร่างแล้วมี skill อะไรบ้างอยากรู้เลยใช่ไหมครับถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมประวัติเขากันก่อนเลยครับผมเอาละครับผมไปเลย Yueshan นะครับเป็นแม่ทัพหนุ่มสุดแกร่งนะครับผู้ถูกฝึกให้รบนะครับตั้งแต่จำความได้มีความมุ่งมั่นจริงจังและเป็นที่หนึ่งในด้านการรบ Yueshan ในวัยเด็กถูกฝึกฝนให้เป็นนักรบมาตั้งแต่ยังจำความได้ จากปู่เขาที่ได้รับฉายาแม่ทัพไร้พ่ายแห่งจักรพรรดิองค์เก่าทำให้ Yueshan เป็นยอดฝีมือที่พร้อมอุทิศตนให้กับกองทัพและราชวงศ์ด้วยนิสัยที่จริงจังและเข้มงวดทำให้ Yueshan ไม่เชื่อใจใครนอกจากอาคอสเพื่อนสนิทมากฝีมือในกองทัพของเขาที่ร่วมเป็นร่วมตายผ่านภารกิจกันมากมายแต่ทว่าอาคอสได้ทำการกบฏในสงครามระหว่างอันเลสที่คาวสเปโร่และโจมตี Yueshan จนบาดเจ็บภายหลัง Yueshan ถูกส่งให้ไปปราบกบฏแต่กลับถูกออกไล่ล่าโดยชนโยเวยเพื่อนรักในวัยเด็กลูกสาวแห่งองค์ชายอเวเลียน เนื่องจากเขาถูกค้นพบว่ามีเชื้อสายจากราชวงศ์เก่าครอบครัวของ Yueshan ก็ถูกสั่งจองจำไปด้วย เขาหนีการจับกุมจนไปเจอกับเทสซาผู้ให้สัญญากับเขาว่าจะทำให้เขากลับไปมีสิทธิ์ในบัลลังก์แลกกับการออกไปตามหา Mark of Immortality ใน Morus ไอ โอ เอาละครับผมและนั่นคือประวัติของ Yueshan อย่างละเอียดเป็นยังไงอย่างกับหนังเล่าเรื่องมีภาพประกอบนู่นนี่นั่นฟังและอินขึ้นไหมถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า Yueshan เนี่ยจะสมคำร่ำลือกับที่เขาบอกหรือเปล่าเอาละครับผมไปลุยกันเลย อ่ะแล้วครับผมมาดูกันนะครับสำหรับ skill F ของเขานะครับสังเกตได้ว่านี่นี่นี่เห็นปะเป็นการแบบเหมือนกับนี่ดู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 เล็งไปตรงๆแล้วก็เป็นการกระแทกเห็นไหมครับกระแทกให้กระเด็นนะกระแทกกระเด็นไม่รู้ว่าถ้าโดนลุมหรือว่ามีหลากหลายตัวละครกำลังลุมอยู่เนี่ยจะกระเด็นทั้งหมดหรือเปล่านะครับผมนี่เลยดูดูดูอ่าศัตรูอยู่ตรงหน้านะครับเป็นเส้นตรงแล้วก็เป็นการกระแทกศัตรูให้กระเด็นไปไกลพอสมควรเลยนะก็คือระยะพอที่เราสามารถที่จะเซตทรงเอาเอาวุ้งอาวุธออกมาตั้งเพื่อที่จะแบบลุยต่อในช็อตต่อไปได้เลยอ่ะนึกออกปะเออถ้ามีหลายๆคนแล้วกระแทกกระเด็นหมดหรือเปล่าผมไม่รู้หรือว่ามันเน้นแค่ตัวเดียวที่หันหน้าเข้าหานะไม่รู้ล็อกหนึ่งหรือล็อกทั้งหมู่นะครับอันนี้คือ skill หนึ่งนะแล้วเหมือนจะแบบจะ stun ค่อนข้างที่จะนานด้วย เอาละครับผมมาดูท่าที่สองนะครับ Yueshan เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเหมือนเดิมเลยมองตรงพุ่งเป็นเส้นตรงนะครับเอาตัวเข้ากระแทกแต่ศัตรูเนี่ยจะไม่เด่นกระเด็นออกไปเหมือนรอบที่แล้วนะครับแล้วตัวของ Yueshan เนี่ยจะเข้าไปประชิดศัตรูเลยอารมณ์เหมือนต่อ combo หรือเปล่าแบบฟันฟึบฟับฟึบชาร์จและชาร์จแต่ชาร์จไม่ปล่อยแล้วเราพุ่งไปชนแทนอะไรแบบเนี้ยอารมณ์แบบขัด combo อ่ะนึกออกปะเออเหมือนเราฟันฟันเขาชาร์จปุ๊บเรากด F เนี้ยปุ๊บเข้ากระแทกเห็นปะเดี๋ยวจะสังเกตนะนี่นี่ skill เต็มแล้วใช่ไหมครับเรากดปั๊บ อ่า Yueshan ก็จะพุ่งไปกระแทกเนี่ยเห็นปะแล้วเหมือนกับแบบขัดเขาแต่ไม่ให้เขากระเด็นไปไกลเพื่อที่จะให้เราสามารถต่อ skill ได้เราไม่หนีไงอันนู้นเราชนแล้วเขากระเด็นไปไกลเราหนีได้แต่เนี้ยเราชนแล้วเราอยู่กลางวงล้อมเลยเราสามารถที่จะต่อ skill อื่นได้นะผมว่าอันนี้น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น สุดท้ายนะครับอันที่สามอันนี้นะครับพอเรากดแล้วเนี่ยกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยและต่อยลงมาติดสถานะไฟไหม้ด้วยนะครับผมติดสถานะไฟไหม้ด้วยสังเกตได้ว่าพอเรากดปุ๊บพอเรากด skill ปุ๊บตัวเราลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับแล้วก็ชกลงมาที่พื้นนะครับอย่างนี้อาจจะเป็น skill เอ โอ อี หรือเปล่าเพื่อที่จะทำให้แบบศัตรูติดไฟติดไฟลุกรอบๆตัวเราเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูในวันที่สิบเอ็ดที่อัปเดตมันนี้นะครับแล้วอยากจะบอกเลยว่าตอนนี้เกมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้อนรับ Yueshan อยู่นะครับอย่าลืมนะครับไปจับจองกันนะครับผมเกมดีๆแบบนี้ต้องมีไว้ติด ไอ ดี แล้ว มาถึงไฮไลท์นะครับ skill ulti นี่เลยโอ้โหดู เท่อะโคตรสังเกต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 เห็นไหมครับหลอด skill ข้างล่างเต็มนะครับแปลงร่างแล้วแบบมีแบบพอเราแปลงร่างแล้วตัวเราเนี่ยกลายเป็นทหารดินเผานะครับผมเหมือนในแบบของจริงเลยอะสุสานจินซีฮ่องเต้อะเห็นปะแล้วก็เรียกแบบเหมือนเป็นง้าวหรือทวนนี่แหละครับมาถือนะเราเองเนี่ยจะไม่สามารถถืออาวุธของเราได้นะครับจากที่ผมดูแล้วนะครับโอ้โหดูแล้วทวนเหมือนกับมีไฟลุกเหมือนเป็นธงแต่เป็นธงวิญญาณอะนึกออกปะแต่ยังมีชีวิตนะครับผมแล้วการโจมตีจะมีสอง position ก็คือสับลงมาแล้วก็กวาดนะครับผมซึ่งตรงนี้ damage จะขึ้นสองร้อยสิบแปดเห็นไหมครับอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกฟันสองร้อยสิบแปดแต่เห็นอะไรไหมครับ skill ตัว F ครับกดใช้ปุ๊บทวนเนี่ยจะทิ่มไปตรงๆเลยนะครับผมขอเรียกว่าทวนนะผิดขออภัยนะครับจะทิ่มไปตรงๆตัวละครและ damage ที่ออกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คิดง่ายๆดูหลอดที่หายไปครับหายไปกี่บาร์ดูเอาเองนะครับผมและยังไม่พอหลังจากจิ้มเสร็จนะครับมีมี action อันนี้ขึ้นมานะครับให้เรากดคลิกขวาเพื่อจบ combo นะครับพอกดปั๊บสะบัดอีกหนึ่งครั้งอะ เลือดเลือดเกาะเต็มอะแต่โดนดอกเดียว โอ้ดูแปลงร่างปึ๊บตีธรรมดาตีธรรมดากดตัว F จิ้มกดคลิกขวา สาบาทหนึ่งดอกนะครับผมถึงกับดับดิ้น เชี่ยยังโหดโอเคครับผมมาดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเหมือนเดิมเลยครับแปลงร่าง damage เท่ากันทั้งสองครั้งแต่เป็น skill กระโดดเหยียบนะครับเป็น skill กระโดดเหยียบโอ้โหนี่ให้สังเกตนี่ให้สังเกตดูอาวุธ คือผมอยากจะบอกว่านอกจากนะครับจะเป็นเกมต่อสู้ที่เราเนี่ยมีการต่อสู้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นการสู้แบบ parry นะครับผมแล้วก็เป็นการต่อสู้แบบเขาเรียกว่าชนะทางกันนะครับผมถ้าเขาชาร์จฟ้านะครับเราชาร์จแดงถ้าเขาตีธรรมดาเราชาร์จฟ้าคือตรงเนี้ยถ้าได้เล่นจะรู้สึกเลยว่าเราเนี่ยสนุกกับการต่อสู้มากเราอ่าน combo คู่ต่อสู้เราอ่านการฟันคู่ต่อสู้เห็นเขาขยับเท้าเนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งชาร์จสองครั้งติดซึ่งในเกมเนี่ยนะครับจะสามารถชาร์จได้หลายๆครั้งหรือจะชาร์จแค่ครั้งเดียวและหลบหรือว่ากดแบบพลิกตัวไปก็ได้ซึ่งมันจะมันมากเราได้อ่านการต่อสู้ตรงนี้คือสุดยอดแห่งการขายเลยนะครับผมไม่มีใครทำตามได้ตรงนี้สนุกมากๆและอีกอย่างคือเอฟเฟกต์ของเขานะครับความคมภาพสวยดูดิอันนี้คือภาพตัวละครนะดูดิคือความสวยของภาพอ่ะมันเวอร์มากทุกอย่างมันแบบ มันสวยเกินอ่ะดูดิ แล้วดูชุด skin ของเขานะสำหรับคนที่ชื่นชอบ skin นะครับเกมนี้นะครับ skin ของเขาออกไปเรื่อยๆดูชุดโอเมน ดูเห็นปะโคตรเท่แล้วดูชุด ชุดแดงของเขาคือมันมีประวัติอะมันมีเรื่องราวในตัวเลยอะเห็นปะเหมือนแบบหลุดคุกออกมาเป็นนักโทษตีมไฟแล้วแบบพร้อมที่จะระเบิดพลังอะรู้แค่ว่าแบบร่างเนี้ยยังไม่ใช่ร่างสุดยอดของเขานึกออกปะเขาสามารถที่จะปล่อยพลังออกมาได้แบบเวอร์วังอลังการมากเออแบบแม่งสุด นี่ครับสังเกตสังเกตดูอาวุธเห็นปะแม่งมีชีวิตอะเรียกว่ามีชีวิตอะเสียงเดินเอฟฟงเอฟเฟกต์การสังเกตเสียงเท้าดังตุ่มเนี่ยมัน มันคือรอยเท้าขนาดใหญ่อะมันคือหินมันคือความหนักแน่นอะเออผมชอบมากเลยครับผมอ่ะไปดู skill ที่สามกันครับโอเคครับผม skill ที่สามนะครับเหมือนเดิมเลยเราจะใช้ตอนแปลงร่างใช่ไหมครับผมเอาละครับผมก็จะแปลงร่างเป็นทหารดินเผานะครับผมจากสุสานฉินซีโคตรเท่เอาดูไป แปลง แปลงสิผมรออยู่เออ นี่ เรียกดาบออกมาและกด skill F นี้เหมือนเป็น skill คำรามนะผมไม่แน่ใจว่า buff อะไรหรือเปล่าแต่จากที่ผมสังเกตเนี่ย damage เท่าเดิมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับผมร้อยอ่าสองสิบแปดนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องดูเกมออกมาจริงๆว่าจะเป็น buff ให้เพื่อน buff แข็งแกร่ง buff ทนหรือว่า buff ให้ศัตรูอะไรอ่อนแอตาบอดอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ไม่ขึ้นสถานะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับว่าว่าว่ามันเป็น buff อะไรแต่ดูภาพนะมีชีวิตชีวามากๆเลยนะสุดยอดจริงๆภาพมีชีวิตชีวาจริงเอาละครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่าภาพสวยขนาดนี้จะเล่นได้หรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสเปคแนะนำของเขาเนี่ยครับผมแค่นี้เองครับผมทางนี้ครับทางนั้นครับแค่นี้เท่านั้นเอง เอาละครับผมและผมอยากจะบอกว่าทำไม Naraka ถึงต้องมีติด ไอ ดี ทุกๆคนใน Steam นะครับผมต้องบอกเลยอันดับแรก Naraka สามารถที่จะแต่งหน้าแต่งตาให้เหมือนสแกนหน้าเราลงไปได้เลยนะครับคุณจะรู้สึกเหมือนคุณได้เล่นตัวของคุณเองเลยนะครับผมแล้วก็มี skin ที่หลากหลายมากๆต้องบอกเลยว่าทุกอันน่ะมีเรื่องราวแล้วก็สวยด้วยนะครับผมมี accessory เยอะแยะมากมายนะครับในการแต่งหน้าแต่งตัวละครเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณเล่นสิบตาสิบตัวอาชีพเดียวกันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าและการต่อสู้ที่ยากที่จะเลียนแบบนะครับซึ่งผมจะบอกว่าแต่ละตัวละครเขาจะมี skill ติดตัวที่แตกต่างกันครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบาย skill คร่าวๆไปใช่ไหมครับอ่าของ Yueshan เนี่ยเราสามารถที่จะดูดิเห็นไหมครับ adapt skill ของเราได้ว่าเราอยากจะแบบเออเป็นสายบุกนะครับ save ตัวเองเมื่อโดนโจมตีเห็นไหมครับมีน้ำมาดักหนีได้เราแปลงร่างเป็นแบบไหนคือคุณสามารถที่จะแต่งตัวละครของคุณได้แล้วเลือก skill ที่คุณถนัดนะครับให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมของคุณนะครับบางเพื่อนเราก็แม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับเราก็ต้องมี ซี ซี skill หลบใช่ไหมครับเหมือนนี้เราแปลงร่างเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราก็มาหลบข้างบนจนกว่าน้ำจะแตกอะไรอย่างเงี้ยมี skill ช่วยเหลือตัวเองนะครับช่วยเหลือเพื่อน buff เพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งโซโล่ถ้าเราเล่นเก่งมากๆนะครับผมและการต่อสู้ของเขาเนี่ยจะมีการต่อสู้ที่แบบ คุณสามารถที่จะชนะทางกันได้ คุณฟันมาอีกคนสะท้อนดาบคุณตกโดนเก็บดาบ คุณฟันโอ้โห ซึ่งมันเหมาะสมมากกับการมีไว้ติด ไอ ดี ของท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผมต้อนรับ Yueshan ที่กำลังจะเข้ามาสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ไปจัดมาติด ไอ ดี ไว้แล้วคุณจะหลงรักนะครับผมสำหรับ multiplayer พี ซี เกมนี้นะครับผม Naraka Bladepoint นะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเลยแล้วกันนะครับก่อนตัวละครใหม่จะมาโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปแบบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกๆคนด้วยเจอกันครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเราด้วยครับ